สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ ก็บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องอยู่สวนยางเนาะ หมอกก็จะหนาๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง อากาศก็เย็นดีพี่น้อง ก็ออกมากรีดยางคือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มากรีดผู้เดียวเนาะ น้องเพิ่นก็ไปเบิ่งแฟนเนาะ ยังบ่ทันได้มากรีด ก็ให้เบิ่งแฟนก่อนเบิ่งครอบครัวก่อนเนาะ หายดีค่อยค่อยมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง นั่นแหละเอาครอบครัวไว้ก่อน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ตอนเช้าเช้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง เดี๋ยวพาชมพี่น้อง นี่พี่น้อง อากาศดีเด้อพี่น้อง ฟ้าก็ทรงครึมๆ <laughs> ครึมฟ้าครึมฝนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาย่างชมเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำยางมีดแรกพี่น้อง ว่ามันได้หลายปานใดเนาะ ก็สิหยอดน้ำกรดก็ประมาณแปดโมงพู้นแหละพี่น้อง แปดเก้าโมง กลางคืนก็นี่ล่ะ <laughs> กางเต็นท์นอนนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้เก็บไปไสดอกก็ไว้อยู่นี่ล่ะ ไว้นอนกรีดแล้วก็นอนเนาะ สามชั่วโมงพอดีพี่น้อง ออกมาตีสองกว่าก็แล้วตีห้าพอดีเนาะ เด้อพี่น้อง ก็ก็ก็โอเคนะพี่น้อง ก็ก็หลายอยู่ พอดีว่าน้ำค้างมันลงแห้งเนาะ น้ำค้างมันลงแห้งมันก็เลย มันแห้งคาคูนะพี่น้อง มันแห้งคาคลองสิเลยเห็นบ่ มันมันก็จะขาวไปเลยพี่น้อง น้ำยางแห้งติดไปเลย ยุงก็หลายหลายพี่น้องยามเช้านี่ยุงหลายแฮง <coughs> ยางว่ามันแห้งคาคลองขีดไปเลยพี่น้อง มันคันแม่นบ่มีน้ำหมอกแห้งบางเช้านี่ มันก็สิไหลด้นอยู่พี่น้อง นี่น้ำหมอกมันแห้งเนาะ มันก็เลยได้น้อยพี่น้อง ได้บ่หลาย ได้บ่หลายปานใดเนาะ ก็โอเคพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็ก็โอเคนะ ผมว่ามันมันก็ถ้วยใหญ่นะพี่น้อง มันเป็นถ้วยใหญ่บ่แม่นถ้วยน้อยเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็ถือว่าบ่เกินสี่มีดพี่น้อง สี่มีดนี่ต้องต้องแกะเบิดแล้วนะพี่น้อง ก็ซั้นบ่ได้ กรีด กรีดใส่เลยนี่ล้นพี่น้อง มีดสี่นี่คันแม่นว่าออกส่ำนี้นี่คือคือล้นแล้วนะ ล้นเสียน้ำยางทิ้งไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันก็ถือว่าออกออกดีอยู่พี่น้อง ออกดีอยู่ ก็ พักไปสองมีดเนาะนี่อันนี้นี่ถือว่าออกหลายเลยพี่น้องเกือบครึ่งกระโปะได้นี่กระโปะใหญ่นี่ นี่ก็สามมีดพี่น้อง ออกลักษณะนี้นี่สามมีดต้องแกะพี่น้องมีดที่สี่นี่ กรีดใส่นี่ล้นพี่น้องเสียย่างถิ่ม ก็ออกซ้ำๆกันพี่น้อง เฉลี่ย ก็ยางมันก็เริ่มเริ่มเริ่มเศร้าไหลแล้ว แต่ก็พักแห้งเนาะพักขานี่จักหน่อยก็จังสิมาหยอดกรดนะพี่น้อง ออก คือกันนะพี่น้อง พอบ่ได้ต่างกันหลายปานใดเนาะ ก็ออกประมาณเดียวกันเนาะ งาใหม่หักเมื่อคืนนี่เกือบหล่นใส่หัว นะพี่น้องเดี๋ยว พาชม บรรยากาศ ทุ่งนายามเช้าเนาะ เดี๋ยวพามาชมเลยว่า มันก็ผ่านไปหลายมื้อแล้วเนาะสีต้นสโนพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันว่า เขาคือต้นสโนสิตายพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเอาหญ้าหญ้าแบบที่ว่ามันมันแห้งนะพี่น้องมาสีดเนาะ หญ้าที่ว่ามันแห้งเติบอยู่มาสีด ส่วนหลายเขาจะใส่ชนิดแบบผสมกันนะสองขวดพี่น้องผมเอาแบบชนิดแบบขวดเดียว จบเลย ก็สิแห้งแน่อยู่ นะเบิ่งเรื่อยพี่น้องอ๋อเกือบเกือบเครื่องถ้วยเลยพี่น้อง สีนี่เกือบเครื่องถ้วยเลยนะ อันนี้ก็ ออกก็ประมาณเดียวกันเลยพี่น้อง นี่ก็ โอเคอยู่ โอเคถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นใหญ่นี่บ่ค่อยออกครับพี่น้องต้นนี้บ่ค่อยออกปานใดตามจริงนี่ ตามจริงนี่เครื่องถ้วยเด้พี่น้องมันบ่ค่อยออกเพราะว่า ยางมัน มันจะตายหนึ่งนะพี่น้องมันออกหัวออกท้ายจังซี่นะแต่มันต้นใหญ่มันก็เลยออกหลายเนาะนี่เบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นใหญ่นี่ส่ำถังสีเลยพี่น้อง แต่ว่าออกบ่ฮอดพอเครื่องถ้วย ออกครึ่งของเครื่องถ้วยพี่น้อง แต่ก็ต้องมาลุ้นมีดต่อไปพี่น้องมีดสองอีก เพราะว่าผมผมหยุดหยุดไปสองมื้อเนาะ เพราะคืนก่อนผมก็บ่ได้กรีดเนาะที่ผมลงไป อันนี้นี่คือคือมีปัญหากันพี่น้องผมก็เลยเปิดเปิดสองหน้าเผื่อไปเลยต้นเดียวผมเปิดสองหน้าเผื่อไปเลย เพราะว่า หน้านี้มันก็สิจุแล้วเนาะบัดตอนนี้มันเบิ่งทรงมันคือสิตายหนึ่งพี่น้องเพราะว่าผมมาเปิดหน้านี่เรายางมันบ่ออกพี่น้อง เปิดหน้าบนยางมันบ่ออกเนาะ ก็ เดี๋ยวต้องบำรุงต้นละพี่น้อง เดี๋ยวจะได้บำรุงต้นละ ก็สิสั่งปุ๋ยมาอีกละพี่น้อง <laughs> ก็คาดว่าพุ่นละประมาณสิบห้ากระสอบพี่น้อง แล้วก็ ปุ๋ย น้ำ ปุ๋ยน้ำเนาะ ให้ให้ทั้งต้นเนาะ พ่นใส่ทั้งต้นน้ำก็ประมาณ สามขวดเนาะ สามพัน สามพันซีซีประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้คือกันพี่น้อง ตามจริงนี่เครื่องถ้วยเลยพี่น้อง เกินเครื่องอ่ะ บัดนี้มันออกหัวออกท้ายพี่น้องต้นมันใหญ่มันก็เลยได้หลายพี่น้อง ก็กรีดบนกรีดล่างคือกัน โอ้ยุงหลายพี่น้องเอ้ย เอายังเดี๋ยวพาเบิ่งทุ่งนา ไปไป ผมก็ย้านข้าวตายอยู่พี่น้องเพราะว่าเครื่องพ่นมันเป็นเครื่องใหญ่เนาะมันพ่นไปมันมันแห้งพี่น้อง มันแห้งมันบ่คือ เครื่องแบตนะพี่น้องเครื่องเบนซินมันมันอยากสิแห้งอยู่จักหน่อย พ่นไปนี่คือหวังผลเลยเด้พี่น้องผมว่าแล้วแนมใกล้ๆผมบ่ได้มาเบิ่ง สีดแล้วผมก็บ่ได้มาเบิ่งเลยนะ ผมก็ปล่อยเลยมันก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะ โอ้ เบิ่งพี่น้องข้าวเหลืองเลย ข้าวตายพร้อมพี่น้อง แห้งอยู่หญ้าหญ้านี่แห้ง เบิ่ง ขนาดว่าช่วงนี้นี่ ข้าวงามเลยพี่น้อง หม้องนี้นี่ผมฉีดเบิ่งพี่น้อง พวกหญ้าเครือหมู่นี้เนาะมันก็ยังตายพี่น้อง เบิ่งโอ้ต้นข้าวผมตายพี่น้องบ่ยังดอก ผมก็บ่ทันได้ย่างเบิ่งดีนำ นี่ ผมฉีดใส่เทิงๆนี่เนาะ บัดนี้ลมลมมันอวยไปหาต้นข้าวนะพี่น้อง นี่ผมฉีดเทิงๆนี่เนาะ ฉีดเอาหญ้าเทิงๆหญ้าเครือเนาะ บัดนี้มันก็พัด ไปใส่ข้าวที่พี่น้อง เบิ่งทีล่ะ ใบเหลืองเลย นอกนั้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องต้นสโนก็ตายดีเด้อพี่น้อง ตายดีแฮงต้นสโน เดี๋ยวพาย่างชมพี่น้อง แต่ของพ่อเพิ่นยัง บ่ได้ฉีดกับของพ่อต้นสโนก็ ก็ยังหลายอยู่พี่น้องต้นสโนของพ่อก็หลาย โอ้ปลาสโน ต้นสโนพู้นอยู่ใกล้ๆ มันกำลังขึ้นต้นเขาส่วนของผมก็โอ้ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง ตายดีอยู่ต้นสโนตายดีอยู่ ใบขาวๆนะแม่นเบิดพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างชม บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องอากาศดีพี่น้อง อากาศถือว่าดีเลย โอ้แต่วันเสาร์นี่ผมถ่ายบ่ทันพี่น้อง ถ่ายบ่ทันหมอกหนาตึ๊บเลยพี่น้อง เดี๋ยว มื้อใดว่างๆพี่น้องเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมสถานที่ท่องเที่ยวของของจังหวัดสุรินทร์อีกแหล่งหนึ่งพี่น้อง ก็ คันบ่ซั้นกับพี่น้องก็ ลองไปติดตามเบิ่งพี่น้องเรื่องไอ้ พิมพ์เข้าไปเบิ่งผามะนาวเด้อพี่น้องนั่นล่ะ โอ้ก็แม่นว่าช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้องหมอกลงนี่คักแฮงบรรยากาศดีแฮงเป็นทะเลหมอกคือกันพี่น้อง เป็นทะเลหมอกอย่างงามเลย เดี๋ยว บรรยากาศดีๆเดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ของพ่อเพิ่นก็ ต้นสโนขึ้นหลายเลยพี่น้อง สีทึบๆมืดๆแม่นได้พี่น้องพุ่นเห็นเนาะ ต้นสโนได้นั่นพี่น้อง กลางจอนั่น อืม บ่แม่นเลาบ่บ่แม่นพ่อใหญ่โยดบ่นั่น อยู่ท้ายนายามแยงคือจั่งใดคือคนลักแยง ลักโตง ลักใส่โตงไว้พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่า พื้นที่ของผมเนาะหม้องต้นต้นไม้ใหญ่นู้นนู่น อยู่กลางจอเลยพี่น้อง อืมต้นไม้ใหญ่นี่แหละเรียงกันอยู่นะพี่น้อง สามต้นนะช่วงนั้น สิเป็นท่อระบายน้ำพี่น้อง เป็นท่อระบายน้ำ เฮ็ดไว้เนาะ แล้วก็นาตั้งแต่พุ่นละป่าอ้อยพุ่นพี่น้องป่าอ้อยอยู่เทิงพู้นพุ่นเด้อ อ้อยอยู่เทิงพู้น ก็ ต้องใช้ท่อนี้เพื่อระบายน้ำพี่น้อง ใช้ท่อนี้ระบายน้ำเนาะ เบิ่งหม้องนี้ก็โอ้ถือคัก <laughs> ใบข้าวเหลืองคือกันพี่น้อง ก็ตายดีอยู่พี่น้อง โอเคดีอยู่ ก็เดี๋ยวมาให้ชมวังคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่ผมได้ลงไปเนาะ ผมพาย่างย่างเบิ่งแล้วว่าต้นสโนมันหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง <coughs> ก็นี่ละงานนี้แหละพี่น้อง งานนี่ล่ะ <laughs> คักอีหลีเห็นบ่พี่น้อง ขาวๆนะแม่นเด้นะนั่นละต้นสโนพี่น้อง ก็ ตายดีอยู่พี่น้อง ก็โอเคอยู่ อืม โอเคเขาก็เริ่มตั้งท้องแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> เขาเริ่มตั้งท้องแล้ว <coughs> โอเคอยู่ดอกพี่น้อง ข้าวปีนี้ก็ถือว่างาม งามอยู่ครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า จะเป็นฮวงข้าวดีบ่นะ นี่พี่น้อง จักตายจักบ่ <laughs> ก็ โอเคอยู่ครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะว่าข้าว ข้าวมันใหญ่แล้วเนาะ ข้าวมัน มันถอก ไอ้ มัน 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 มันอุ้มท้องอะนะพี่น้อง เราสิใช้ยาแรงมันก็บ่ได้ ส่วนไอ้หม้องใดที่มันยังบ่ทันท้อง มันก็โอเคอยู่พี่น้อง เต็มที่ก็มันก็สิดาดใบเนาะ ใบข้าวเนาะ แต่ช่วงแรกๆเลยพี่น้องที่ให้เบิ่งต้นข้าวแรกๆเลยต้นนั้นนั่นคือคือมีผลเสียแน่นอนพี่น้อง ข้าวบ่สมบูรณ์แน่นอนเพราะว่ามัน มันถูกท้องข้าวล้วนๆเลยพี่น้องยา จนไอ้หม้องที่มัน ข้าวมันเป็นท้องเนาะมันมันเหลืองอะนะพี่น้อง มันเหลือง ก็ย้านเม็ดข้าวฝ่อไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเผลอๆก็บ่หารกินพี่น้อง เผลอๆผมผมก็เอาขายครับหม้องใดที่ว่ามันถูกยาเนาะ ถูกยาหลายๆบางเทื่อก็ สีพี่น้อง สีเป็นข้าวปลายให้งัวพี่น้อง ปีที่แล้วก็สีสีให้งัวก็หลายอยู่ปีที่แล้ว หม้องใดที่มัน มันถูกยาหลายก็ ก็ แบ่งออกไว้ บรรยากาศตอนเช้าๆมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สิ หมอกก็ เริ่มเริ่มจางแล้วพี่น้องหมอกเริ่มจางแล้วแหละ อ่าดวงอาทิตย์สิขึ้นแล้วเนาะ พี่น้องบรรยากาศ ชมบรรยากาศพี่น้อง งามพี่น้องตอนเช้าบรรยากาศดีเนาะ เอาโอเคพี่น้อง วันนี้ก็สิได้อำลาปิดคลิปแล้วพี่น้อง พามาย่างชมบรรยากาศตอนตอนเช้าๆอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะบ้านนอกเฮาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ย่างเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาไป <laughs> ส่วน พื้นที่ที่น้ำท่วมก็โอ้เห็นใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งานว่าผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลายๆเนาะน้ำท่วมมานี่ก็โอ้ก็ลำบากอยู่เด้อพี่น้อง ก็เห็นใจกันอยู่ ก็สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้อง ก็สิได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องยามว่างเนาะ สิได้เฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ วิถีชีวิตเนาะ บ่าวจิ๋วบ้านนาก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาคือเก่านี่แหละ ถัดจากนี้ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง <laughs> เนาะวิถีชาวบ้านเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนาะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังแล้วพี่น้องก็สิได้ อำลาลาจากกันแล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวถ้าชมคลิปหน้าเนาะ มีหยังให้เบิ่งเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวสิได้ถ่ายมา เล่าสู่ฟังแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้องนะ สวัสดีครับ